ชี้ชัดดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม รอบนี้เป็นคิวของลัคนาราศีมังกรค่ะ เรียนรู้ดวงดาวเข้าใจชีวิตหมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้อย่างไรนะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ จะให้ ชัดเจนเจาะลึกต้องหาโอกาสมาตรวจดวงแบบส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กโหรานะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ภาพรวมก็คือดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์นะคะ โคจรในเรือนกระดุมพระร่วมกับดาวพระพุธที่โคจรย้อนมานะคะ เป็นคู่สมพลนะคะ ส่งผลให้ เป็นเดือนที่คุณจะมีภาระรายจ่ายในสิ่งปัญหาเก่าๆ ในเรื่องภาระหนี้สินนะคะ แต่คุณก็มี มาให้จับจ่ายนะคะ ต่อให้คุณเหนื่อยแค่ไหน มันเป็นเดือนแห่งการเหนื่อยยาก แต่คุณก็จะมีจุดพลิกฟื้นดวงชะตาก็คือในราว ห้า พฤษภาคม ในช่วงนั้นเดี๋ยวดาวพระราหู ยกย้ายจากเรือนสหัชชะมาเรือนกระดุมพระได้คู่โชคใหญ่พีคมนะโชคใหญ่อย่างชนะสา พระราหูจรต้องพระเสารา สุริยาต้องครูเป็นชื่อคน ช่วงนั้นจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจะเหนื่อยน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราเจาะลึกในเรื่องของการงานค่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานคือ กัมมะคือดาวพระศุกร์กัมมะสัจชะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นมหาอุดในราศีมีนนะคะ ร่วมกับดาวพระราหู ดาวพระอาทิตย์นะคะ ส่งผลแม้จะ โคจรลักษณะมนแต่ก็ส่งผลดีค่ะ เพราะงานจะรุมเร้าจะมีเงินเข้ามาจากการงานจากลู่ทางต่างๆ รวมทั้งจากการที่คุณ ได้ติดต่อ นะคะ ในเรื่องการงานมาก่อนหน้านี้และยังไม่ประสบความสำเร็จจะมีคำตอบในเรื่องของงานและเงินที่คุณรออยู่ค่ะ ก็เป็นเดือนที่งานรุมเร้าถือว่า ดีนะคะสำหรับ ในเดือนมีนาคมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ส่วน ในจุดหนึ่งที่ทำให้มองว่าดีก็คือ ดาวพระศุกร์ ได้ปฐมเกณฑ์นะคะ ศุกร์สามดังนี้จะเจริญยิ่งยศนานะคะ คือเนื้อหอมมีงานรุมเร้ามาจากหลากหลายลู่ทางนะ อาจารย์มองว่าดีค่ะ เพราะว่างานเยอะเงินก็จะเยอะนะ เป็นจุดจังหวะที่ดีของชาวลัคนามังกรนะคะ หลังจากราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจุดจังหวะที่พลิกผันของชีวิตและหนักหน่วงของชีวิตมาค่ะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระราหู กระดุมพระศาสตร์ชะ การเงินมาจากการที่คุณติดต่อสื่อสารจากมิตรเก่าๆ เพื่อนเก่าๆนะคะ เพื่อนผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆ เจ้านายเก่าๆ จะนำ รายได้นางรูปทางแห่งการเงินและโชคลาภมาให้กับคุณค่ะ การเงินถือว่ามีเกณฑ์ได้เงินก้อน มีเกณฑ์ มีเงินสำหรับมาจับจ่ายในเดือนมีนาคม แล้วอีกจุดจังหวะนึงก็เดือนพฤษภาคม คือดาวพระราหูย้ายมาในเรือนกระดุมพระเป็นเกษตราธิบดีตอนนั้นเป็นจุดจังหวะที่คุณจะมีเงินก้อนมีโชค เสี่ยงโชคก็จะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับ การเงินของชาวลัคนามังกรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยเราดูหลายมุมก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวพระศุกร์ ความรักเนี่ยตอนนี้จะไม่ค่อยดีนักสัมพันธภาพเนี่ยคุณคุณงานเยอะคุณจะไม่มีเวลาดูแลคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้นหาโอกาสนะคะ ใช้เวลาร่วมกันนะคะ หาโอกาสไปพักผ่อน ไปสถานที่ต่างๆ วางงานลงบ้าง แบ่งเวลาให้กับคนรักคู่ครองนะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่โสดนะคะ จะมีเกณฑ์โดนหลอกนะคะ โดนหลอกนะ ให้ระมัดระวัง อย่าไปไว้วางใจง่ายๆ นะคะ ระวังเขามาหลอกให้รักนะ ให้ระมัดระวัง ถือว่าในเดือนมีนาคมชาวลัคนามังกรมีจุดเข้มแข็งมั่นคงในเรื่องของการเงินและการงานค่ะ แสดงความยินดีด้วย และอีกจุดจังหวะหนึ่งคือ ห้า พฤษภาคม ในช่วงนั้นดาวเทพราหูย้าย มาอยู่กระดุมพระเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงเงินก้อนใหญ่รออยู่ค่ะ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ส่วนในเรื่อง อุบัติเหตุและสุขภาพนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของความดันโลหิต แล้วก็เรื่องของไมเกรนนะคะ คุณจะมีความเครียดสะสมนะ แล้วก็เรื่องของ ความดันโลหิตพยายามรับประทานอาหารที่ไม่มีผลต่อความดันโลหิตนะคะ ก็ ไป check up ร่างกายนะคะ แล้วก็หาโอกาส พักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะ หาเวลา ผ่อนคลายให้กับตัวเองค่ะ สำหรับเคล็ดลับเสริมมงคลของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ หาโอกาสนะคะ ไป สร้างบุญที่เป็นการสร้าง วัด สร้างโบสถ์สร้างพระวิหาร เพราะทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะคุณมีดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็น เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับสถานที่โบราณต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าลัคนามังกรคุณไปร่วมบุญทำนุบำรุงสถานที่เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดโบสถ์ ต่างๆ สถานปฏิบัติธรรมที่ เอ่อ ต้องซ่อมแซม บุญนี้จะเป็นเนื้อนาบุญให้คุณเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงในชีวิตค่ะ และเคล็ดลับเสริมมงคลอีกอย่างหนึ่งก็คือ หาโอกาสนะคะ มีเหรียญเทพราหูทรงครุฑนะคะ ที่จัดสร้างโดยท่านอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีนะคะ ของสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ เหรียญนี้เป็นนวโลหะครบสูตรนะคะ บรรจุด้วยชนวนมวลสารจากที่อาจารย์ลักษณ์ท่านสะสมในการที่ท่านสร้างพระสร้างเทพมาตลอด ยี่สิบ ปีค่ะ มีชนวนมวลสารอัดแน่นอยู่ในเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑนี้นะคะ รวมทั้งนะด้านหลังเหรียญเนี่ย เป็นดวงมาตรฐานที่เป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรนะคะ ที่จะหนุนนำดวงชะตานะ และเหรียญเทพราหูทรงครุฑนี้นะคะ เข้าพิธี พุทธาภิเษกถึงสามวาระนะคะ รวมทั้งอธิษฐานจิตโดยพระอรหันต์ค่ะ หลวงตาเยื้อนขันติพโรค่ะ เพราะฉะนั้นหาโอกาสพกเหรียญ พระราหูติดกายประจำตนค่ะ ยิ่งในวาระวันที่ห้าพฤษภาคม ดาวเทพพระราหูยกย้ายเนี่ย แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนามังกรค่ะ จะเสริมส่งเรื่องการเงินและปังให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้อย่างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรออัปเดตในเดือนต่อในเดือนต่อๆไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามและกดแชร์ คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักนะคะ